ยังคงมาต่อเนื่องกันกับพี่ๆทหารกันค่ะ กับกองบัญชาการกองทัพไทย โดยสำนักงานตรวจสอบภายใน หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ค่ะ ที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา บ้านโคกพัฒนา ตำบลไร่ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย โดยคณะชุดตรวจสำนักงานตรวจสอบภายใน ได้ลงพื้นที่จังหวัดสกลนคร เข้าให้คำแนะนำแนวทางการจัดการด้านพัสดุ วิธีการจัดซื้อจัดจ้าง ตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างปี 2560 ในรายการจัดหาชิ้นส่วนอะไหล่สำหรับยานพาหนะและเครื่องจักรกลของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 พร้อมกับให้คำแนะนำเพิ่มเติมในการบำรุงยุทโธปกรณ์ตามรอบการใช้งาน เพื่อสิให้ยุทโธปกรณ์มีความคุ้มค่า และก็มีความพร้อมสูงสุดในการปฏิบัติงานซ่อยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ